พี่เพลง เพนเหนื่อย เพนขอโทษแทนแม่ของเพนด้วยนะคะ
เพชรก็ต้องขอโทษแทนแม่เหมือนกันนะคะ และเพชรก็ต้องขอโทษ ที่เคยทำไม่ดีกับน้าสอน ถ้าน้าสอนจะโกรธจะเกลียดเพชร เพชรก็เข้าใจค่ะ
ไม่เลยจ้ะ น้าไม่เคยถือโทษ โกรธหนูเพชร หรือว่าหนูเพนเลย แม่ก็ส่วนแม่ ลูกก็ส่วนลูก ใครทำผิด ก็รับส่วนนั้นไป ไม่ต้องคิดมากนะ
กินอะไรสักหน่อยนะเพน
ไม่เป็นไรพี่เพลง เพนยังไม่หิวอ่ะ
ไม่หิวก็ต้องกินนะ พี่ไม่เห็นเพนกินอะไรเลยอะ เพนเคยบอกพี่เองไม่ใช่เหรอ ว่าเวลาที่เพนเครียดไม่สบายใจ การกินนี่แหละ จะทำให้เพนสบายใจขึ้น ลองกินดูหน่อยนะ อะไรที่ไม่ดีข้างในเนี่ย มันอาจจะดีขึ้นก็ได้
พี่เพลง เพนเหนื่อย
ไม่เป็นไรเพน พี่อยู่ตรงนี้แล้ว
ละครลิเกหมอลำดูทีวีช่องวัน 31 ดูออนไลน์แอป oneD
กันนะ พระโอษฐ์หวานอย่างเดียวไม่ได้นะ
หม่อมพนางไว้วางพระไทยอย่าหวันอย่าไหวในอุปสรรคเด้อเชื่อมันในฮัก
เชื่อมั่นในรัก พลังลิเกเสน่ห์หมอลำฮะเออเออเอยจะนำรักเราเสด็จสู่แดนสุขสมฤทัย เออ